นิทานเรื่องการออมเงินของฟ้าใส โดยเด็กหญิงอชิรญา สันทาย เลขที่สิบเจ็ด ชั้น ป ห้าทับสาม โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต วันหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงชื่อฟ้าใสกำลังยืนคุยกับพ่ออยู่ พ่อบอกว่า
วันนี้พ่อให้เงินหนึ่งร้อยบาทนะ
ว่า ขอบคุณค่ะ พอฟ้าใสเดินออกมา ฟ้าใสนึกขึ้นได้ว่าอยากได้ตุ๊กตา แต่มีเงินไม่พอ ฟ้าใสอยากได้ตุ๊กตาจังเลย ฟ้าใสจึงเดินไปบอกแม่ว่า แม่คะหนูอยากได้ตุ๊กตาค่ะ แม่จึงบอกว่า
ถ้าลูกอยากได้จะต้องเก็บเงินซื้อเองนะ แม่ให้วันละยี่สิบบาท
เมื่อยี่สิบวันผ่านไป ฟ้าใสพูดว่า เย้ ในที่สุดก็เก็บเงินซื้อตุ๊กตาได้แล้ว จากการออมเพียงวันละห้าบาท
ได้จากจากเรื่องนี้ ถ้าเราอยากได้อะไรควรเก็บเงินซื้อเอง